สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 13 กันยายน 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ วันนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ การงานนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะและมีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะนะโดยเฉพาะงานทางด้านการพูด การคุย การติดต่อ การเจรจาการสื่อสารนะคะ เซลล์นะคะ เซลล์เล็ก เซลล์ใหญ่นะคะ ในช่วงนี้เขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะ ความกระตือรือร้น 5 ดาบนะคะ จะทำอะไรก็เขาเรียกว่าอย่าใจร้อนนะคะนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ มี 5 ดาบนะคะ ระวังเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งหัวหน้างานนะคะ คนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ เราอาจจะ ความเขาเรียกว่าคนวันอาทิตย์บางคนนะคะ อาจจะเอาแต่ใจตัวเอง ความคิดของตัวเองต้องเป็นที่หนึ่ง ไม่ค่อยจะฟังคนอื่น ฟังคนอื่นบ้างนะคะนะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความรักความเมตตานะคะ ในช่วงนี้ คุณผู้ชายเรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะ นะนารีอุปถัมภ์อาจจะเป็นคุณภรรยา คุณแม่ก็ได้นะคะนะพี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เราก็เรียกว่าคอยให้ความช่วยเหลือนะคะ หรือให้คำปรึกษานะคะ หรือให้คำชี้แนะได้ดีนะคะ10ไม้เท้างานเยอะความรับผิดชอบมากมายนะคะ งานที่ คนวันอาทิตย์นะคะ ได้รับหน้าที่ได้รับมอบหมายนะคะเขาเรียกว่า งานเยอะหรือว่างานมากนะคะ บางคนอาจจะต้องนำเอกสารนะคะ มาทำต่อที่บ้านได้ด้วยนะคะ หรืองานทางด้านประเภทโกดัง โรงงานใหญ่ๆนะคะนะงานทางด้านประเภทนี้ความรับผิดชอบเยอะ หรือว่าใครบางคนอาจจะก็เรียกว่ามีโอกาสยกของหนักๆได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ การเงินในช่วงนี้นะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ ความรับผิดชอบมากมายนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยนะคะ แต่ทุกอย่าง เอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะ ส่วนทางด้านของความรักของคนมีคู่นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ วันนี้จะโดดเด่นเรื่อง น้ำพักน้ำแรงนะคะ ส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากพ่อ24นะคะ มีเลข 0530 นะคะ 0530 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันจันทร์ ราชินีดาบนะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะนะเขาเรียกว่าจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะนะในราชินีดาบเขาเรียกว่าเป็นคนที่ ถึกอึดนะคะผู้หญิงเหล็กนะคะนะความรับผิดชอบนะคะมากมายนะคะทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถนะคะนะในช่วงนี้เขาเรียกว่าลำแข้งลำขาได้ด้วยมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ9เหรียญนะคะการเงินนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะใครทำธุรกิจส่วนตัวเห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามานะคะก็ take care ดูแลดีๆนะคะอาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์ชิ้นใหญ่กับเรานะคะหรือบางคนก็เรียกว่ามีโอกาสได้รับเงินเป็นก้อนนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะใครที่กำลังเดินเรื่องนะคะนะเกี่ยวกับการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนเกี่ยวข้องกับการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ6ถ้วยนะคะจะมีโอกาส ได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะนะจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะ Devil นะคะถ้า Devil ขึ้นมานะคะก็เรียกว่าเป็นไพ่แห่งกิเลสนะคะใครว่างงานก็อยากได้งานอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะใครเป็นโสดก็อยากมีกิ๊กอยากมีคนคุยด้วยนะคะนะเขาเรียกว่ากิเลสมาเต็มเลยนะคะนะแต่ทุกอย่างนะคะในช่วงนี้นะคะใครอยาก ได้เงินก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะใครว่างงานตกงานก็มีโอกาสนะคะที่จะได้งานก็อย่าอยู่เฉยนะคะส่วนทางด้านของ การเงินนะคะคนวันจันทร์นะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ สถานที่อโคจรนะคะบางคนอาจจะหมดกับส่วนตรงนี้ด้วยนะคะนะดริงก์ดื่มสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ นะการมึนเมาบางคนก็หมดกับการพนันได้ด้วยนะคะนะ Devil เขาเรียกว่าไพ่กิเลสนะคะการพนันการเล่นหวยนะคะการเล่นการพนันพวกนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะรวมทั้งนะคะ ถ้ามีใครมาหยิบมายืมทางการเงินในช่วงนี้นะคะระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเราได้ด้วยนะคะ นะอาจจะมาหยิบยืมการเงินหรือบางสิ่งบางอย่างเราต้องระวังนะคะเพราะเราอาจจะโดนหลอกลวงเราอาจจะโดนโกงนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนวันจันทร์นะคะใครที่โกรธกันนะคะมาก่อนหน้านี้นะคะมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะ คนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจบางคนนะคะเจอกันในสถานที่อโคจรนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภได้นะคะ เลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข0965นะคะ0965นะคะ นี่คือดวงของคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะคะ6ถ้วยนะคะ2ถ้วยนะคะ10เหรียญการเงินดี4ถ้วย คนวันอังคารนะคะในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทาง ไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆนะคะที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะนะเรียกว่าจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะบางคนนัดเจอนะคะงานเลี้ยงร่วมหุ้นนะคะนะเพื่อนร่วมหุ้นนะคะนะ เพื่อนร่วมสมัยเรียนนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเรียกว่าจะได้เจอเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆนะคะ ด้านของการเงินนะคะใครรอคอยการเงินอยู่นะคะจะได้รับข่าวดีบางคนมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะหรือเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะใครที่กำลังเกี่ยวข้องอยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ สี่ถ้วยขึ้นมานะคะเราก็อาจจะมีบ้างนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะนะต้องรอ อย่าไปฟิกกับเวลานะคะอย่าไปฟิกกับ ในสิ่งที่เราคาดหวังจนเกินไปนะคะนะเขาเรียกว่า สี่ถ้วยเขาเรียกว่าความไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะบางคนอาจจะเขาเรียกว่าไปเร่งกับเวลาไปฟิกกับเวลาจนเกินไปได้ด้วยนะคะนะมีสี่ถ้วยนะคะใครที่ ชอบการเสี่ยงดวงนะคะต้องอย่าลืมบวก1ลบ1นะคะตัวสุดท้ายมีโอกาสเฉียดนะเขาเรียกว่ามันอาจจะเขาเรียกว่าความไม่ได้ดั่งใจนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะบางคนอาจจะเป็นคนรักเก่านะคะกลับมานะคะโดยเฉพาะใครที่โกรธกันนะคะนะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะจะได้กลับมา U-turn return กันใหม่นะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะก็มีโอกาสได้พบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพระ24นะคะมีเลข6204นะคะ6204นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันพุธ2ดาบคนวันพุธในช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะนะการเงินนะคะ9เหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ9เหรียญ2ดาบนะคะใครที่กำลังรอคอยหรือว่ากำลังเดินเรื่องเกี่ยวกับการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะนะจะได้รับข่าวดีนะคะนะ9เหรียญ2ดาบนะคะ ความสำเร็จความโชคดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะจะให้ความช่วยเหลือนะคะเรียกว่าให้ความ รักให้ความเมตตานะคะบางคนคุณผู้ชายก็อาจจะเป็นคุณภรรยาก็ได้คุณแม่ก็ได้นะคะนะพี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะด้านของการงานนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ นะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะน่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ9ไม้เท้านะคะการงานที่ทำอยู่ก็เขาเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะค่อนข้างจะเยอะนะคะนะค่อนข้างจะมากนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ การเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีแต่สำหรับใครบางคนนะคะมีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะคะนะของเก่าอาจจะก็เรียกว่าอยากเปลี่ยนใหม่อยากได้ใหม่นะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะอาจจะเขาเรียกว่าการเงินอาจจะหมดไปกับส่วนตรงนี้ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพระ24หมายเลข2939นะคะ2939นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ2ดาบนะคะในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนงานนะคะกำลังจะหมดสัญญานะคะจะต่อสัญญาดีหรือว่าจะหยุดดีนะคะความคิดยังเอาแน่นอนไม่ได้นะคะเรียกว่าความคิดยังสับสนอยู่นะคะนะด้านของการงานนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะหรือสื่อทีวีสื่อโทรทัศน์นะคะ งานทางด้านประเภทนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะนะโลกออนไลน์เน้นและสดหน่อยนะคะก็จะยิ่งดีนะคะส่งไม้เท้านะคะการมองการไกลการมองไปถึงอนาคตการมองไปถึงวันข้างหน้านะคะในช่วงนี้อาจจะต้องมี เขาเรียกว่ามีคู่หูมีที่ปรึกษามีบัดดี้นะคะ นะงานบางสิ่งบางอย่างเราก็ทำคนเดียวไม่ได้นะคะนะยังไงก็ต้องมีคนช่วยเหลือนะคะ นะงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์หรือว่า งานทางด้านต่างประเทศนะคะนะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ นะ8เหรียญด้านการเงินยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินยิ่งขยันยิ่ง เขาเรียกว่าการเงินนะคะเอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะ5ดาบนะคะ5ดาบนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ ระวังเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งหัวหน้างานนะคะคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะเราอาจจะโดนเพ่งเล็งนะคะนะคนวันพฤหัสอาจจะค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะอีโก้นะคะเราก็ลดลงมานะคะความใจร้อนหรือว่าความเอาแต่ใจตัวเองความคิดของตัวเองต้องเป็นที่หนึ่งความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะเรา อาจจะต้องฟังคนอื่นบ้างนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ช่วยเหลือกันหรือว่าต้องประคับประคองกันไปนะคะ แต่ก็มีบ้างนะคะจิกกัดกันนะคะนะต่างคนต่างก็เขาเรียกว่าความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะนะ5ดาบ2ดาบนะคะนะเขาเรียกว่าความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยนะคะก็มีส่วนทางด้านของคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข2285นะคะ2285นะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ8ไม้เท้า10เหรียญ โหเข่งเหรียญคนวัน ศุกร์นะคะในด้านของการเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่บางคนได้โชคเป็นเงินก้อนนะคะหรือบางคนก็กำลังเขาเรียกว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารใครที่เกี่ยวข้องกับส่วนเรื่องนี้อยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะการงานงานเยอะงานมากนะคะบางคนมีโอกาสได้ขยับขยายงานหรือบางคนทำงานหลายๆด้านนะคะในเวลาเดียวกันนะคะก็ได้ด้วยเรียกว่าแจมตลาดได้ดีนะคะนะราชินีพระจันทร์8ไม้เท้านะคะงานเยอะนะคะ นะ ความรับผิดชอบเยอะหรือบางคนก็เรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะก็ได้ด้วยนะคะ คนวันศุกร์มีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะตกแต่งความสวยความงามบางคนอย่างน้อยๆก็เขาเรียกว่า เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมเดินตามห้างช้อปปิ้งนะคะนะซื้อของนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักมีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะกับคนรักนะคะ คนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะ โสดไม่เขาเรียกว่าโสดไม่สนิทหรือว่าโสดไม่จริงนะคะนะความรักเขาเรียกว่าปกปิดซ่อนเร้นนะคะไม่อยากยังไม่ถึงเวลาเปิดเผยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคหรือสมุดเงินเก็บนะคะจะให้โชคนะเลขสมุดเงินเก็บนะคะส่วนเลขมงคลจากพ่อ24มีเลข2800นะคะ2800นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ คิงเหรียญโหการเงินขึ้นดีค่ะคนวันเสาร์นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินบางคนนะคะนะอาจจะได้เงินก้อนนะคะผู้ จะได้จากคุณผู้ชายนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ นะธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาสั่งออเดอร์นะคะเรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะใครที่กำลังเกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ราชินีไม้เท้าการงานมีความมั่นคงมีโอกาสได้เริ่มงานมีโอกาสได้เริ่มทำธุรกิจนะคะหรือใครที่ทำอยู่แล้วนะคะลูกจ้างประจำก็ยังมีความมั่นคงดีนะคะ นะเรียกว่าจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรนะคะก็ ความสำเร็จนะคะ2เหรียญคนวันเสาร์นะคะในช่วงนี้นะคะการเงินบางคนอาจจะกำลังหมุนเงินก้อนใหญ่อยู่หรือนะคะจะมีโอกาสซื้อของบางสิ่งบางอย่างนะคะ การผ่อนผันนะคะนะเขาเรียกว่าอาจจะมีโอกาสซื้อหรือว่าผ่อนหรือว่าบางคนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการทยอยจ่ายหนี้นะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเขาเรียกว่า กำลังหมุนเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ10ดาบนะคะนะ10ดาบในช่วงนี้นะคะ ด้านของ การงานนะคะ มีโอกาสเขาเรียกว่าใครที่ทำอยู่แล้วนะคะสำหรับบางคนอาจจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะคะนะแต่ถ้ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงคุณก็มีโอกาสได้ที่ใหม่ได้งานใหม่นะคะนะเรียกว่าไม่ตกงานนะคะหรือบางคนเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะหรือเงินเดือนเปลี่ยนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสุขภาพนะคะบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่านะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับปวดหลังปวดกระดูกสันหลังบางคนไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะไม่ได้เกี่ยวกับเราอาจจะไปเยี่ยมคนป่วยหรือว่าไปงานศพของใครก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะนะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงมีโชคมีลาภจากอายุของคนเสียชีวิตนะคะ นะก็เอามาเสี่ยงเป็น โชคได้ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข0020นะคะ0020นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ